ปาล์มนะครับผมจะมาเล่าวันนี้ครับเป็นงานของ Gatsby นะครับผม Gatsby เนี่ยเรื่องเรื่องมันเริ่มจากที่เมื่อปี สองพันสิบเก้าอะครับผม Gatsby Wax เนี่ยเป็นสินค้าที่ขายดีในบ้านเรามากนะครับเพราะว่าณวันนั้นถ้าเรายังจำกันได้อะผู้ชายไทยทุกคนก็คือไว้ผมทรงเหมือนรูปซ้ายมือนี้ แล้วมันเป็นทรงที่เราต้องใช้ wax เยอะมากนะครับอันนี้เวลาผ่านไปเนี่ยเทรนด์มันก็เปลี่ยนทุกวันนี้เราก็อย่างที่เราทราบกันก็คือว่า ทุกวันนี้คนไว้ผมทรงเกาหลี K-pop กันหมดแล้ว แล้วความเข้าใจของคนณวันนี้ก็คือคิดว่าทรงผมขวามือเนี่ยเป็นทรงที่มันไม่ค่อยใช้แว็กซ์อีกแล้ว นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทุกวันนี้ยอดขายของแว็กซ์มันไม่โตเท่าที่ควรนะครับผม มันก็เลยไปเป็น research ที่เราต้องไปทำต่อครับว่า เอ๊ะ <coughs> ทรง K-pop อะทรงเกาหลีแบบเนี้ยมันมีอีกหลายทรงมากเลยนะที่ที่จริง ๆ แล้วมันใช้แว็กซ์อะแต่ทำไมคนไทยถึงไม่นิยมทำกันอะไรเงี้ย พอไปทำ research ครับสิ่งที่เราเจอก็คือว่า consumer อะเขารู้สึกมั่นใจกับทรงผมทรง two block อันนี้ เพราะว่าเขาได้เห็นจาก เค โอ แอล เห็นอินฟลูเอนเซอร์หรือแม้กระทั่งเห็นจากเพื่อนเขาว่าตัดออกมาแล้วอ่ะเฮ้ยมันรอดมันดูดี แต่ในขณะที่ทรงอื่นๆนะที่เขาเห็นในทีวีอ่ะเขาไม่แน่ใจว่า เฮ้ยพออยู่บนบ้านเบ้าหน้าเขามันจะรอดหรือเปล่านะครับ มันก็เลยกลายเป็นที่มาของงานนี้ที่ว่าเราอ่ะจะต้องทำยังไงก็ได้ครับที่ทำให้คอน sumer รู้สึก inspire ในการทำผมอ่ะหลากหลายทรงอีกครั้งหนึ่งนะครับผมมันก็เลยเป็นที่มาของงานชิ้นนี้ครับที่ชื่อว่า Gatsby Look นะครับผม Gatsby Look คืออะไรฮะ Gatsby Look คือแพลตฟอร์มฮะแพลตฟอร์มที่เปิดโอกาสให้คอน sumer สามารถมาลองทรงผมหลากหลายทรง ทรงอะไรก็ได้มาลอง แล้วให้ทรงนั้นนะมาอยู่บนหัวตัวเอง โดยที่พอดูแล้วว่าชอบหรือไม่ชอบอ่ะเขาสามารถเซตตามได้ทันทีนะครับผม วิธีการทำงานของมันก็คือว่าโทษทีครับ วิธีการของการทำงานของมันก็คือว่า consumer ก็เข้ามาอัปโหลดรูปของเขานะครับผมบนแพลตฟอร์มของเรา เสร็จปุ๊บเขาก็เลือกทรงผมทรงที่เขาชอบ จากนั้น เอ ไอ จะทำการ generate ทรงผมนั้นไปอยู่บนหัวเขา แล้วถ้าเขาชอบทรงไหนเขาสามารถกดดูวิดีโอในการเซตผมตาม แล้วก็สามารถสั่งซื้อตัว wax อะไปใช้ต่อที่บ้านได้เลยนะครับผม ทีนี้เนี่ยพอเราได้ไอเดียเนี่ยเราก็ไปนำเสนอลูกค้าแล้วลูกค้าก็ตกลงอ่ะทำกัน เราก็กลับมาให้กับทีม Tech Develop มาจัดการกันนะครับ ก็เราก็ให้ส่งไปให้ทีม Tech Develop อ่ะหนึ่งสัปดาห์ในการไปพัฒนาตัวแอป เขาก็กลับมาครับด้วยภาพภาพนี้ฮะ ปรากฏว่ามัน <laughs> ขึ้นชื่อว่าชื่อ Adapter Digital ฮะ แต่ว่าภาพงานที่ได้มันไม่ตรงกับสิ่งที่เราคาดหวังเลยฮะ คือมันกลายเป็นว่าเหมือนเอาเหมือนเอาวิกมามาแปะบนหัวเราอะฮะ ผมก็อึ้งอึ้งไปพักหนึ่งแล้วก็แบบเฮ้ยพี่มันมันมันไม่ใช่ว่ะ คือเราก็เลยต้องทำการบิวบิวความรู้สึก ให้มันมีความเห็นพ้องต้องกันกับทีมทีมทีม tech ก่อนนะว่าเฮ้ยไม่เราไม่ได้อยากเอา Photoshop วิกมาแปะหัวเรา แต่เราอะอยากให้มันเหมือนว่าเราทำทรงผมเนี้ยใหม่เลย เราอยากให้มันเห็นแบบนั้น ก็ใช้เวลาบิวกับเขาอยู่นานมากครับ ตบตีแก้ไขปัญหา แล้วระหว่างทางมันก็เกิดความไม่มั่นใจระหว่างทีมครีเอทีฟลูกค้า แล้วก็ทีม tech ว่าแบบเฮ้ยมันจะรอดหรือเปล่า เพราะว่าสิ่งที่เราเจอตลอดทางคือการทำให้ เอ ไอ มัน learning อ่ะมันยากมาก มันต้องใช้เวลามากฮะมันเจอทั้งแบบผมแหว่งหูเบี้ยว ผมยุ่งไรผมบางทีก็มั่วๆกันว่ามันจะเป็นไรผมของใครกันแน่ หรือแม้กระทั่งเจอแบบตาเหล่อย่างเงี้ยฮะ คือเราก็เกิดความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมันเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่ามันจะออกมาดูดีหรือเปล่า แต่ว่าครับทีม tech เขาก็หายไปประมาณ สามสี่ วัน แล้วเขาก็กลับมาพร้อมกับการ test run อันหนึ่งที่เราไม่ได้ขอเลยฮะเขาทำสิ่งนี้ฮะ คือเขาลองไปเอาคนที่เป็นคนอ้วน คนมีหนวด คนแก่ คนใส่แว่น หรือแม้กระทั่งคนผมขาว หรือแม้กระทั่งผู้หญิงที่แต่งหน้าจัดอะลองมา gen ให้หมดเลย แล้วรู้สิว่า แล้วดูสิว่าพอมันเปลี่ยนทรงผมหลากหลายทรงอะมันยังสามารถ identify ได้หรือเปล่าว่าคนคนนั้นเป็นใคร สุดท้ายแล้วภาพที่ออกมามันก็ค่อนข้างน่าพอใจครับ แล้วก็ทำให้เราทีมครีเอทีฟแล้วก็ลูกค้ามั่นใจได้ว่าไอตัวแอปนี้ออกไปแล้วมันก็จะสามารถแบบทำให้เรา inspire เรื่องของการทำทรงผมได้นะครับจบเรื่องปัญหาการ gen เอ ไอ ไปเรียบร้อย เรื่องที่ สอง ที่เราเจอครับก็คือว่า ณวันที่เรา launch เนี่ยด้วยงบประมาณเราตั้งไว้ว่าเราอยากเราตั้งไว้ว่าโควต้าที่สามารถใช้ เอ ไอ ในการ gen น่ะมันมีเวลา สอง เดือน เรามีโควต้าทั้งหมด หนึ่งแสน คนแบบไม่ซ้ำ user นะครับแต่ว่าพอมัน launch ไป สอง สัปดาห์แรก ปรากฏว่าคนที่เข้ามาเล่นนะครับตรงเลขสามอ่ะคนเล่นปรากฏว่ามันปาไป แปดหมื่น คนนะฮะคือมันมันกลายเป็นว่าอีกหนึ่งสัปดาห์มันจะหมดโควต้าแล้ว แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า media ที่เรารออยู่ช่วงท้ายนี้หนึ่งเดือนที่เหลือ มันจะไม่มีประโยชน์เลย เพราะว่าคนเข้าไปแล้วก็เล่นไม่ได้ แปลว่าคนเข้ามาเจองานเราแล้วแบบอ้าวทำไมมันเล่นไม่ได้มันก็ต้องรู้สึกแย่กับแบรนด์ถูกไหมฮะมันก็เลยเกิดตรงที่ว่าทางทีมกดไม่ไปอ่ะทางทีม media ครับ ก็เลยชะลอการยิง ad เอาไว้ก่อน แล้วใช้ช่วงเวลาหนึ่งสัปดาห์นี้ทำยังไงก็ได้ที่จะไปคุยกับลูกค้าว่าเฮ้ยขอเงินเพื่อซื้อโควต้าเพิ่มอีกหนึ่งแสนโควต้าได้หรือเปล่า แต่ทีนี้พอได้เงินมาทำอีกหนึ่งแสนโควต้าปัญหามาเลยครับ คือว่าทางทีม planner กับทีม เอ อี ก็คุยกันแล้วว่า
ไอ้แสนแรกมันไม่ยากหรอกไอ้แสนต่อไปเนี่ยแหละที่ยาก
ไอ้แสน
เพราะว่ามันมันไม่ใหม่แล้วครับ คนเล่นไปประมาณเกือบเดือนแล้วอ่ะก็ไม่ได้รู้สึกว่าใหม่แล้วแต่อยากเข้ามาเล่นแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยตั้งถามกลับมาที่ทางทีมครีเอทีฟว่าเฮ้ยทำยังไงดีที่ทำให้คนกลับมาเล่นแสนคน มันก็เลยเป็นการทำงานระหว่างทีมครีเอทีฟทีม Social Listening แล้วก็ทีม tech ที่บี้กันภายในหนึ่งนาทีนะครับว่าในแพลตฟอร์มมันจะต้องมีอะไรใหม่ พอเราไปทำ Social Listening อะไรต่างๆนานาก็ปรากฏว่าเราก็ได้เป็นสองสองทรงอันนี้เป็นสองทรงใหม่ที่เราจะ feed เข้าไปในแพลตฟอร์มนะครับ เพราะว่าเรารู้ว่าช่วงนั้นมันเป็นสอบซีรีส์เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันได้ แล้วเราก็รีบทำให้มันเร็วที่สุดภายในหนึ่งสัปดาห์เพื่อที่จะไปอยู่ในแพลตฟอร์มตัวนั้น ผลลัพธ์กลับมาสุดท้ายก็จะเห็นว่าช่วงท้ายมัน bounce กลับมา แล้วเราก็ได้คนที่เขามาเล่น unique ยู ไอ ดี ทั้งหมดประมาณหนึ่งแสนเก้าหมื่นคนกว่าๆนะครับผมจนจบแคมเปญแล้วครับ ปกติเวลาที่เราจบแคมเปญนั้นเราก็ต้องทำเรื่องของ result กลับไปให้ทางลูกค้าว่าเฮ้ย result ของการยิง media เนี่ยมันมันประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าสิ่งที่ Data ให้เรากลับมามันมากกว่านั้น มันก็คือชุดข้อมูลชุดนี้ครับผม ชุดข้อมูลชุดนี้ ที่มันสามารถบอกได้เลยว่าแต่ละ geography ครับแต่ละภูมิภาคอ่ะคนน่ะฮิตเล่นทรงผมไหนกัน มันทำให้ข้อมูลชุดนี้สามารถให้ลูกค้า forecast การทำการตลาดในอนาคตได้ว่า แต่ละจังหวัดจะสต็อกของในรุ่นไหน หรือว่าจะทำโปรโมชั่นอะไรดีในแต่ละภาคถูกไหมนะครับผม ก็เลยเห็นว่าแคมเปญนี้มัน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 มีประโยชน์เยอะมากให้กับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยจนสุดท้ายแล้วอ่ะพอไอ้ประโยชน์เหล่านี้มันมันเห็นภาพชัดอะครับสิ่งที่เราได้ตอนจบก็คือว่า ไอ้ตัวแพลตฟอร์มตัวนี้ทาง Gatsby ญี่ปุ่นเนี่ยก็ขอแพลตฟอร์มเนี้ยไปทำที่ญี่ปุ่นต่อนะครับก็เป็นสิ่งที่ทางทีมเราภาคภูมิใจมาก แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดอะครับ ตอนที่ทางคุณเดียวถามมาว่าเอ๊ะแล้วทำไมเราถึงรักงานเนี้ยสิ่งที่ผมค้นพบก็คือว่างานเนี้ย มันเจออุปสรรคเยอะมากครับระหว่างทาง แต่ว่าพอเจออุปสรรคอะครับสิ่งที่ผมได้ก็คือว่า ผมได้ความร่วมมือ จากหลายภาคส่วนในทีมที่ผมไม่คุ้นเคย แล้วมันเป็นความช่วยเหลือที่ผมเชื่อว่า marketing ของลูกค้าไม่สามารถทำไหวได้แน่ๆนะครับผมแล้วเมื่อได้รับความช่วยเหลือจากหลายภาคส่วน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันเกิดผลลัพธ์ที่ผมเองก็คาดไม่ถึง มันเป็นผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์มากๆ ผมก็เลยค้นพบว่างานนี้มันทำให้ผมเห็นว่า role ของเอเจนซี่โฆษณา มันสามารถไปได้ไกลกว่าเดิม แล้วมันเคยมีคนบอกก่อนหน้านี้ครับว่า เอเจนซี่ไทยกำลังจะตาย โลกของอินฟลูเอนเซอร์และ เค โอ แอล กำลังจะมา แต่การที่ผมได้ทำงานนี้ครับผมรวมถึงการที่ผมได้เห็นงานของพี่ๆอีก สิบสี่ ท่านที่เหลือ มันทำให้ผมค้นพบว่าไอ้คำคำนั้นน่ะมันไม่ได้ใกล้เคียงเลยครับ ขอบคุณครับผม